ยังบ่ได้ถ่ายครับ ตึ๊ดๆๆแล้วนะ อันนี้บริเวณรอบๆพระธาตุหลวงปู่ฝั้นครับอันนี้
เจดีย์บ่
เจดีย์นะ รอบๆเจดีย์เนาะ ที่ดึกว่ากกยูคา ส่วนมากเป็นกกมะพร้าวเนาะ ร่มรื่นดีครับ แต่อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมื้อนี้ ไก่แจ้ เลี้ยงไก่แจ้นะ
ไก่ป่า
ไป
ทางนี้งามอันนี้
เมืองเจดีย์ครับ ในกล้องมันบ่คือในตาเราเห็นนะ ไก่ได้บ่องอยู่คักเลยไก่
ไก่ป่า
อุดมสมบูรณ์นะ บ่อึดแนวอยู่แนวกินหญ้าเยอะ น้ำหยาดก็สิมีอยู่ดอกมั้ง นะ เพิ่นปล่อยน้ำบ่คือเก็บน้ำในดินนี่เนาะ นะ ร่มรื่นงะทางนี้ ตอนนั้นเขาย่างเข้าไปข้างในอยู่เนาะ
โอ้ยไปทางพุ่น
ทางนี้ไปห้องน้ำทางนี้
จะเข้าห้องน้ำก็ไปห้องน้ำนี่
บอกเขา
พวกเขาก็ออกมาลงเมื่อทางพุ่น
ออกทางซ้ายเหรอ เอาไปสุขายแล้ว เขามีคาเฟ่ได้การเลยนะ
มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่ง
คาเฟ่แล้วเงินเข้าวัดอะไรนะ เงินมาพัฒนา โอ้แม่ชีก็มีพระก็มีเนาะวัด
ที่อาจกกอันนี้ที่เขาถ่าย
อ๋อนี่เดี๋ยวเพิ่นปล่อยน้ำมาเนี่ยนะน้ำมาจากทางนี้
เดี๋ยว
หืม
กกเดี๋ยวเขามาขาย
จกเลย
กกนี่
ใหญ่ๆเนี่ย
เออที่เขามาขายนะมาตันใดถ่ายมึงนี่ พอแล้วก็ ย่างเมื่อบ่บัดนี้ เมื่อยเซาเมื่อย
เพิ่มได้ 2 นาที
โอ้ คือสิหล่น
อ๋อคือสูงเลยอะ
โคมะขามเนี่ยนี่
นี่กกนี่
อันนี้เลยสู
เบิ่งเด้อครับ
โอ้อันนี้มันลงเด้อมันสิทับคน
บ่ครับ
กุกยังอันนี้
คือสูงแท้ กกหยังเดี๋ยวสูงพิลึก โอ้นะ ค่อยว่าสูง อย่างสูงนะ สูงผัดยาวนะ คือสิหักลงมาบ่หักเด้อพู้นน่ะ สูงแฮงอีหลี ร่มรื่นดีนะ กกนี่เป็นเอียงกกน่ะแฮ่งสูงข้างไปนะแม่งเบิ่งข้างกกนี่พูๆกกพูที่โคนนั่นน่ะนะเบิ่งเด้อ
เออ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 
กกนี่ครับ เด้อ
เป็นบักพร้าว
ความสูงพูยอดใบอยู่แต่พู บ่เห็นอยู่ใบ โห ลึกนะ ดูนะ สูงกระดอกกระเดียกล้าปีนบ่ ปีนขึ้นไปยอดโอ้ขาสั่นเลยเนี่ย
เสียงไก่
พิลึกกกนี่ก็ได้ไปแดงๆเนี่ย หลายปีด้วยเนี่ย เพิ่นอนุรักษ์ไว้นะ ไปเดี๋ยวนะ
โอ้เขาปล่อยน้ำให้ไก่กิน
โอ้ให้สัตว์ให้หยังกินเนาะ ไก่เราอยู่คักขนาดบ่อยู่ไก่ก็ได้ ทางนี้อยากแดดนะเนาะมีโฮมกองพร้าวมีแต่กองพร้าวนะ เพิ่นกำลังปลูกบ่ อยากแดดนะทางนี้ ตอนน่ะบ่แดดเท่านี้ที่มาห่มกว่านี้นะ
อันนี้มาเที่ยง
โอ้แบกบักพร้าวน้อยถึงบ่แบก คำว่าสูง <laughs> แต่ยอดเลยนะ เพิ่นขึ้นไปตัดเลยนะแรงถึงนะ นี่บ่ต่ำกว่า20 ปีเด้อกกพร้าวอันนี้สูงเท่านี้เนาะ นกบ่นะ เพิ่นตัดลงมานี่ ต้องเป็นช่วงแรงๆเหรอนะ
คนแลนลายช่วงนี้
คนอาจจะบ่แล่นออกกำลังกายเนาะ ทางด่านอาจสิได้อยู่ ปลาตัวใหญ่พิลึกเลย ไผบ่ได้เบิ่งก็พอฮ้องพอไห้บัดนี้ซับเปิดเด้อ <laughs>
เดี๋ยวเอาใส่ในหั่น ทางในเฮาบ่มักเกลือว่ะ
เออยะเฮาคือไปเกลือแต่ฝั่งนั้นวะ มาเดี๋ยวใดเฮาสิขึ้นที่ฮอดฝั่งนั้นโลดเด้
มันแดดเด้ค่ะ
คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะ
ฟังนี่ค่ะ พูนป้าเออ
ต้องใส่เครื่องอันนี้ซองเครื่องอะนะจังเอาอยู่ปั่นน้ำกว่า
ฟังนี่อันหนึงเนาะ
เออน้ำมันยังอยากเขียวอยู่นะ
คนน่ะป้า
บ่ซั่นก็ต้องแบบ ต้องเอาผักตบลงแล้วหาแนวมากันนะให้ผักตบซอยบำบัดน้ำอะนะ น้ำมันอยากเขียวนะครับ เนี่ยอันเครื่องปั่นเนี่ย เอาบ่อยากอยู่ปานใดนี่นะ น้ำมันต้องใสกว่านี้จริงๆเนาะ
กินกาแฟกินหยังบ่
บ่เนาะ
บ่กินบ่
ทีนี้เอาไปคืนแล้วนี่
ก็ย่างไปเอา
ของฝากก็จะเป็นผ้าคามเนาะนี่เนาะ ผ้าคามบ่มีเงินซื้อนะครับ
ก็ดอกไม้เนี่ยงามขนาดแดด
ยามหนาวเราก็สิงามแล้วเนาะใกล้ยามหนาว
ไอติมก็มี ลอตเตอรี่ก็มี
โอ้ โคกน้ำลอตเตอรี่นั่นนะ
จะเบิ่งหมามันสบายขนาด ซีนก็น่า ไปเจียวพอมองนี่แล้วว่า
กินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว
ผมบ่อยากเรียนที่
อืม มา เอาอยู่แล้วอยากบ่
ที่ธรรมดาสองเป็นงาน อยากบ่ บ่อยากเนาะ
มึงน่ะอยากอยู่แล้ว
ทำบ่อยาก
กินบ่
เนาะกินบ่
กินก็กิน
บ่มีหม้องนั่งเลย
ข้างในเดี๋ยว
นั่น
หาถังขยะดู ถังขยะมัน
คนมันตู้ก็เป็น นะ
ทานข้าวไหมครับ นั่งข้างในก็ได้เดี๋ยวโต๊ะ
ครับ
ข้างใน
มีโต๊ะมีโต๊ะ
เอาเสร็จยัง
ขอเส้นเล็ก
นั่งสบายๆครับเชิญ
นอนโรงพยาบาลได้
เส้นเล็กน้ำตก
อาทิตย์หนึ่งออกมาเป็นโรคกระเพาะไป
ตัว
เราอยู่คนเนาะ
หาหมอเขาว่างเอาว่า
ฮะ
ไประยะสุดท้าย กลับบ้านไม่เกิน5 วัน
เอาก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เจ๊ก๋วยเตี๋ยวนะเจ๊เชิญครับข้างในเลย
อ่ะ
นั่งสบายสบาย
นั่งในเลยจ้า
โอ้มีไลฟ์สดด้วยเนาะ
ครับ
สุดยอดเลย
เอา เส้นเล็กสองครับ
จ้า
แซ่บบอกไม่ค่า
ไลฟ์สด
นะคะ